ต่ายชุติมา โพสต์หลัง ทิมพิธา ไม่ผ่านโหวต แล้วจะให้ประชาชนเลือกตั้งทำไม ต่ายชุติมาโพสต์ข้อความลง ไอ จี Story รัวๆ หลังทิมพิธาไม่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเมืองไทย ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่คนในสังคมและสังคมโซเชียลให้ความสนใจและเกาะติดตามความเคลื่อนไหวกันทุกวินาทีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเมืองไทย ซึ่งมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถูกเสนอชื่อในการโหวตผลปรากฏว่านายพิธาไม่ผ่านการโหวตประเด็นฮอตดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ผลโหวตออกมาเป็นที่เรียบร้อย นายพิธาไม่ผ่านการโหวต มีหลายคนหลากหลายวงการได้แสดงความคิดเห็นกันเป็นวงกว้าง รวมถึงคนวงการบันเทิงอย่างต่ายชุติมา ที่ได้แคปภาพเป็นโค้ดคำพูดของนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย ที่ได้อภิปรายอย่างดุเดือดเลยทีเดียว ซึ่งแคปภาพดังกล่าวต่ายชุติมาได้โพสต์ลง ไอ จี Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า อีหยังวะกับตรรกะนี้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแคปภาพทั้งภาพของพิธาโหวตไม่ผ่าน เจ้าตัวก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ผ่าน ไอ จี Story ว่า แล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะ